สุดยอดพระเอกหมอลำแห่งปี ผู้ติดตามออนไลน์บ้านฟ้ามากที่สุดในประเทศไทย ใครคือสุดยอดแห่งสยามไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะฮะมาดูสุดยอดพระเอกหมอลำแห่งปีนะครับมีผู้ติดตามมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในบ้านฟ้านะครับใครอยู่ที่อันดับเท่าไรกันบ้างไปดูกันครับ เริ่มต้นจากที่อันดับ สิบเก้า เลยนะครับก็คือคุณเจมส์บอนด์ อธินันท์ผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน คน เป็นพระเอกหมอลำฝ่ายชายของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบแปด ก็คือคุณดลธนดลเสียงวิหค มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คน สังกัดวงหมอลำเสียงวิหคนะฮะอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ก็คือระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลิน มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน คน สังกัดวงซานเล้าบันเทิงศิลป์อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบหก นะฮะก็คือคุณท็อปนรากร มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน สังกัดอยู่ที่วงระเบียบวาทศิลป์อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบห้า นะครับก็คือคุณวัฒน์ศิวดล ผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คนนะครับเป็นหมอลำฝ่ายชายกระแสโซเชียลมาแรงแบบสุดๆเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับ สิบสี่ นะครับก็คือคุณต้นวิมลชัย มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คน เป็นหนึ่งในหมอลำฝ่ายชายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสาม แล้วก็คือคุณจักรพันธ์ลำเพลิน มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คน เป็นผู้บริหารวงหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสอง นะครับก็คือคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน คนเลยนะครับเป็นผู้ก่อตั้งวงศิลปินภูไทย ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์วีรพงษ์วงศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ก็คือคุณเต้าหยอง มีผู้ติดตามมากถึง สองแสนสองพัน คนเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยสังกัดอยู่ที่วงระเบียบวาทศิลป์ฉายาก็คือหมอลำดารานะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบ ก็คือคุณโชคชัยน้อยดาวเหนือ มีผู้ติดตามอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน คน เป็นสุดยอดหมอลำกรอนที่เป็นกระแสมาแรงแบบสุดๆในยุคนี้สมัยนี้นะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เก้า ก็คือคุณอาร์ตอรรถชัย มีผู้ติดตามมากถึง สองแสนสี่หมื่น คนนะครับเป็นน้องชายของคุณแอนอรดีณปัจจุบันสังกัดอยู่ที่วงหมอลำใจเกินร้อยนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ แปด ก็คือคุณไดมอนด์ฤทธิไกรมีผู้ติดตามมากถึง สองแสนห้าหมื่นหกพัน คนนะครับเป็นลูกชายของคุณไหมไทยหัวใจศิลป์ซึ่งณปัจจุบันสังกัดอยู่ที่วงเสียงอีสานนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ เจ็ด แล้วนะครับก็คือคุณวิเชียรโตเกียวมิวสิกมีผู้ติดตามมากถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน คนเลยนะครับเป็นสุดยอดพระเอกหมอลำซิ่งที่มีเพลงโด่งดังมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นก็แล้วแต่นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเพลงโด่งดังแบบสุดๆเลยและทีนี้มาถึงที่อันดับ หก แล้วนะครับอันดับ หก ก็คือคุณเด่นชัยวงศ์สามารถมีผู้ติดตามมากถึง สองแสนเก้าหมื่น คนนะครับต้องบอกว่าเป็นคู่ขวัญกับคุณแพรวพราวแสงทองนะฮะนี่ก็โด่งดังแบบสุดๆเหมือนกันเลยนะครับและทีนี้มาถึงที่อันดับ ห้า นะครับอันดับ ห้า ทะลุ สามแสน ผู้ติดตามเลยนะครับก็คือคุณเหลิมชัยใจเกินร้อยมีผู้ติดตามมากถึง สามแสน สองหมื่นแปดพัน คนนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเป็นหมอลำฝ่ายชายของวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับและทีนี้มาถึงที่อันดับสี่นะครับต้องบอกว่าเป็นสุดยอดหมอลำกรอนยุคนี้สมัยนี้เลยนะครับก็คือคุณอภินันท์น้อยดาวเหนือนะครับคุณอภินันท์น้อยดาวเหนือมีผู้ติดตามมากถึง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน คนนะฮะเป็นสุดยอดหมอลำกรอนที่กระแสมาแรงแบบสุดๆเลยนะครับและทีนี้มาถึงที่อันดับสามนะครับที่เราบอกเป็นสุดยอดหมอลำเลยนะครับและเป็นสุดยอดผู้บริหารด้วยก็คือคุณนกพงศกรนะครับมีผู้ติดตามมากถึง แปดแสน คนเพื่อสมัยครับ แปดแสน คนเลยนะครับสำหรับคุณนกพงศกรนะฮะเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหกสุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับสองนะฮะสุดยอดพระเอกหมอลำแห่งยุคเลยนะครับก็คือคุณบอยศิริชัยนะครับมีผู้ติดตามเป็นล้านเพื่อสมัยครับมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น คนสุดๆจริงๆนะฮะเป็นเจ้าของวงหมอลำใจเกินร้อยเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นคู่ขวัญกับคุณแอนอรดีนะครับต้องบอกว่าเก่งทุกมิติหล่อก็หล่อเก่งก็เก่งสุดยอดจริงๆเลยนะครับและทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะฮะสุดยอดพระเอกหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ติดตามในบ้านฟ้ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือคุณเออนุชานะครับคุณเออนุชาเด้าฟ้าปิ้นนะฮะมีผู้ติดตามณปัจจุบันมากถึง สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนคุณพระสองล้านกว่าคนเลยนะฮะเป็นสุดยอดหมอลำซิ่งคู่ขวัญกับคุณนุ่นธิดาพรนะฮะคุณเออนุชาเด้าฟ้าปิ้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเอาแค่ฉายานะฮะเด้าฟ้าปิ้นนี่ก็อธิบายได้เลยนะครับว่าเป็นการร้องการลำที่สุดยอดสนุกแน่นอนนะครับและนี่คือสุดยอดนะฮะผู้ติดตามสองล้านกว่าคนและนี่คือสุดยอดพระเอกหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า สุดยอดแห่งสยามขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ